วันนี้คือมาเปิดตัว
เปิดตัว photobook ครั้งที่3เล่ม3เล่ม 3หรือว่าเขากำลังแบบเป็นบัคปิดหรือเปล่าเฮียรีบต่อ
เปิดตัว เปิดตัว photobook ถูกแล้ว
ครับผม
อ่ะพูดถึง photobook กันหน่อยค่ะเล่มนี้เป็นยัง
อ่ะ photobook
ครับ
ไงคะ
นี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อเล่มนี้ก็เป็นครั้งที่3ของพวกของหนูกับเฮียแล้ว ปีนี้จริงๆเราอ่ะ อยากจะทำให้ได้ทุกปีเลยใช่ปีนี้ก็เป็นปีที่3และปีนี้คอนเซปต์ของเราก็คือ Come Rain Come Shine Come Rain or Come Shine ลืมออก
Come rain come shine ไม่ต้อง
<laughs> Come Rain or Come Shine
ออกก็ได้ come rain come shine
อืม
ใช่ครับเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่า เหมือนเราต้องการจะสื่อว่า คือไม่ว่าจะฝนจะมีฝนหรือว่าจะมีแดดอะไรอย่างเงี้ย เราก็พร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกันก็หมายถึงแบบ
ใช่
ระหว่างทางอ่ะเราอาจจะเจออะไรที่เป็นอุปสรรค
ใช่ แดดร้อนบ้างเบาบ้างฝนตกหนักบ้าง
ฝนตกบ้างชื้นบ้าง
เบาบ้างเราก็จะผ่านอุปสรรคนั้นไปด้วยกันกับแฟนๆแล้วก็เราทั้งสองคน
ใช่เหมือนแบบเราอยากจะจับมือกันเดินไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่หนูกับเฮียนะทุกคนด้วย
ใช่คอนเซปต์ของเราเลย
ทุกคนที่ซื้อ photobook
อันนี้เป็นเรื่องราวในชีวิตคู่หรือเปล่าคะ
อัน <laughs> ด้วยชีวิตจริงก็ด้วยครับผมเราก็ต้องแบบสู้สู้กันไปผ่าฟันกันไปเพราะเราก็เป็นมนุษย์ตัวน้อยคนหนึ่ง ที่ต้องการคนดูแล
เออ
ใช่
ในเล่มมีรายละเอียดยังไงครับภาพเป็นยังไงครับ
ก็คอนเซปต์ครั้งนี้มันจะมีความสดใสกว่าครั้งก่อนเนาะแต่จริงๆมันก็จะปนด้วยความฝนตกมันก็จะมีความเซ็กซี่ในตัวเนาะเพราะว่าเราเปียกอะไรเงี้ยต้อนรับสงกรานต์เปียก
เปลี่ยน
<laughs> เปียกฮะผมใช่ก็เป็นความฟุ้งฟิ้งน่ารักแบบย้อนวัยหน่อย
ไหนขอดูภาพที่เรารู้สึกว่า
ยังย้อนได้อยู่
รู้สึกเซ็กซี่ดิ
เออ มันเอ้ย
เอา
ไหนเฮียลองดูเล่มนี้ว่ามีอะไรเซ็กซี่ไหม
เห็นแฟนคลับ แฟนคลับแชร์เอ็กเซ็กซี่น่าจะอยู่เล่มหนูนะ
อันนี้มีแต่น่ารักสดใส
ใช่น่ารักสดใส
เผื่อว่ามีเซ็กซี่บนบ้าง
แล้วก็จะมีข้อความข้างในของเราใช่ครับผม
นี่ก็แบบน่ารักน่ารักแต่ถ้าเซ็ก
นี่
ซี่เอ้ย
ขอแบบว่าแบบเออ
อันนี้ก็เลิศอ่ะนั่นจึงมากเมื่อกี้
วันนั้น เขาแบบ
แบบผ่านมาปุ๊บกรี๊ด
เขาอยากใส่เสื้อกล้ามนะปกติเขาไม่ใส่เสื้อกล้ามนะนี่คนนี้นี่
อุ้ยอุ้ยไหนไหนไหนพี่ซีพี่ซีพี่ซีไม่บัง
ชานาวเวอร์
ไม่บังอ่ะ
ไม่บัง
ไม่บัง
<laughs> บังได้เยอะเลย
เออ
<laughs> ตอนนี้ดอกไม้บัง
แป๊บนึงนะใครจะเห็นเสื้อกาว
เริ่มเซ็กซี่อยู่ของหนูแต่ชอบฮะชอบถ้าเป็นเซตภาพผมชอบเซตถ่ายรถที่สุดสวยสุดครับผมชอบสุด
เออ
ตรงรถเหรอ
น้องนิวมีภาพพี่ซีที่หนูชอบไหมลูก
ภาพเฮียที่ผมชอบเหรอเมื่อกี้
อืม
ชอบทุกภาพแหละไม่ต้องถามหรอก
นี่ไง
อื
เอา
ม
หนูจะชอบภาพเดียว
จ้ะ
มันเบื่อเฮียแล้วอะ
นี่
เออ
หล่อมากแต่ว่าชุดที่ผมชอบที่สุดคือชุดนี้ชุดที่เล่นน้ำกัน
อ๋อ
เซตนี้จำได้คือ
เปิดให้ดู
ชอบเล่นน้ำเหรอคะลูกชอบเล่นน้ำเหรอคะลูก
ตอนนั้นสนุกมาก
ชอบครับ
วันนั้นสนุกมากครับวันนั้นสนุกมากฉีดน้ำกัน
นี่น่ารักมาก
เออ
ให้ดูนิดเดียวพอครับ
ให้ดูนิดเดียว จริงๆอยากให้ทุกคนเห็นวันนั้นมากเลยอะคือตากล้องที่ถ่ายอะตีลังกาถ่ายนะฮะแบบว่ากลิ้งไปกับหญ้าแล้วเราก็กลิ้งไปด้วยอะ
ฮะ
จริงเหรอ
จริงๆเขาเป็นคนตลกเขาเป็นคนตลก
คือเขาลงทุนครับ
เขาถือกล้องแล้วตีลังกาถ่ายอะ
อืม
แล้วถามเขาว่าพี่จะได้รูปไหม เหนื่อยฟรี
ซึ่ง feel ในการถ่ายรูปวันนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
วัน
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศ
นั้น feel ร้อนครับ
อ๋อเรื่องนี้เลย
ร้อนด้วย
ก็อ๋อก็
ช่วงแบบฤดูร้อน
คือเขาต้องแบบบอกเรายังไงว่าเออแบบอยากได้ภาพเป็นแบบไหนสไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ร้อน
ก็มีบอกบ้างแล้วก็คิดเองบ้างครับผมแล้วก็ตามคอนเซปต์ครับผมแต่เล่นน้ำก็
อืม
fulfill ฉีดไปเขาก็ snap ภาพไปแบบว่าให้ธรรมชาติอะไร
อืม
ใช่แต่
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าให้เราเล่นกันเองครับแล้วเขาก็แอบ feel แอบถ่ายเอาอาจจะมีขอมองกล้องด้วย
อืมส่วน
เออ
แต่
ใหญ่เขาจะ snapshot เอาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับอย่างช่วงฉีดน้ำอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ก็ปล่อยให้เราเล่นไปเลยครับ
ฉีดใส่กล้องด้วยประเด็นเขาก็หลบ <laughs> ตลกดี
ทั้งหมด costume มีกี่ชุดคะ
ไม่มีกี่ชุดนะหนู
ปีนี้มีประมาณ 5 ถึง6ชุดครับประมาณ5
ห้าหกชุด อืม
เรามี request ไหมคะว่าอยากได้แนวไหนอะไรอย่างเงี้ยเรื่อง costume
อืม
ก็ครั้งนี้ก็มีความแบบสดใสฮะใช่มีความสดใสแล้วแบบ
ก็ ปีนี้เรา ใช่
เซ็กซี่เอาไว้ก่อน
เซ็กซี่สุดอะ
จริงๆมันก็แอบ
เล่มเก่าก็มีเซ็กซี่อยู่
มันก็ไม่ได้สดใสแบบว่าน่ารักอย่างเดียวมันก็ยังมีความแบบ ปนเซ็กซี่อยู่ด้วย
ด้วยหน้าตาเราแล้วก็ตามแต่
ใครเซ็กซี่กว่ากันในเซตนี้
แล้วช่วงนี้ผมสู้ไม่ได้แล้วครับผม
จริงๆเมื่อก่อนจะเป็นเฮียครับ แต่ว่าหลังๆนี้ก็
จริง
หนูก็อาจจะแบบเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้ว
ใช่
ใกล้แซงยังใกล้แซงยัง
ผมว่าน่าจะแซงไปไกลแล้ว พวกเสื้อขาวเกงขาวขาสั้นเนี่ย
หมายถึงรูปใน photobook แหละ
อ่า
อ่ะฝากแฟนๆนิดนึงค่ะวันนี้เพราะว่าวันนี้มีแฟน
ใช่ก็ฝาก photobook ครั้งที่ 3 ของเราด้วยนะครับผม Come Rain or Come Shine นะครับก็ตั้งใจทำมากเล่มนี้ก็เป็นความสดใสหนึ่งนะครับผมอยากให้ทุกคนเก็บไว้เป็นความทรงจำมีไว้เวลาคิดถึงพวกเราแล้วเราก็แชร์ รอยยิ้มให้กันและกันนะครับผมแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันตามคอนเซปต์ของเล่มนี้ครับผม
โอ้ยนี่ไง
ๆไม่มีอะไรค่ะอ่ะทุกอย่างปกติค่ะอ่ะนุ่นนิวครับลูก
โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับ photobook ของหนูกับเฮียปีนี้ก็มาอีกแล้วจริงๆแล้วก็
ครับผม
ทุกวันที่
21ครับเห็ด
21
เอ็ด
ก็จะเป็น21เนี้ยใช่ก็จะเป็นวันครบรอบโซนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่
อ๋อ
เราก็อยากจะจัดแบบงาน fansign แบบนี้ในทุกๆปีครับซึ่งปีนี้ก็จัดในวันที่20เลยใช่ก็ปีหน้าก็หวังว่าจะได้จัดอีกครับแล้วก็ถ้าหนูกับเฮียทำ photobook เล่มหน้าก็อยากให้ทุกคน อุดหนุนเหมือนเดิม support เหมือนเดิมแล้วก็ อยากให้รู้ว่าปีหน้าหนูกับเฮียแบบถ้าทำเนี่ยจะทำ look อะไรอาจจะแบบคาดไม่ถึงก็ได้ ไอตอนนี้เอาเล่มนี้ก่อนครับเดี๋ยวจะมีขายที่จีนด้วย
ใช่เราจะมีจัด fansign ที่จีนด้วยครับ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปที่จีนด้วยครับ
ครบรอบแล้วเป็นยังไงบ้างคะช่วงเวลาที่ผ่านมา
ครบรอบ 4 5 4
4 ปี
ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็อย่างตามคอนเซ็ปต์ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนผ่านแดดก็สู้กันฝ่าฟันกันไป
อืม เป็นยังไงบ้างหนูนิวในเวอร์ชั่นที่ผ่านมา4 ปี
อืมก
ตัวหนูเหรอตัวหนูเหรอ
็
ถามพี่ซีถามพี่ซีเออถามพี่ซี
ครับผมเหรอ ก็อย่างที่บอกเลยความน่ารักมันหายไปความสวยมันเพิ่มขึ้นไง
เออ
น่ารักหายไป
สรุปหนูนิวสวยหรือนาฬิกาสวยคะพี่ซี
เราก็แซวเขาชมเขาเดี๋ยวเขาก็ได้ใจ
อะไรสวยคะอะไรสวย
เออ อะไรนะฮะ
ตกลงอะไรสวย
MV สวยทั้งเพลงเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูให้นู่นนี่ก่อน
เออ
ครับ
อะไรนะ
ไม่ชมคนหน่อยเหรอ
เออ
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 คนก็ สวยแต่น้อยกว่านาฬิกา
เออ
อุ้ย
อืม อ่ะวันเนี้ย
เออ
ข้างในไม่สงบแล้ว <laughs> ข้างในไม่สงบแล้วอ่ะแล้วพี่ซีเวอร์ชัน4 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อืม
ถ้าถามกลับผมน่าจะพูดดีๆเนาะ หนูไม่น่าจะพูดดีกับเฮียได้เลยอ่ะ
ดี
เออ
มองหนูเป็นคนยังไงเนี่ย ก็บอกว่าเฮียน่ารักขึ้นทุกปีแหละครับหมายถึงว่าบุคลิกน่ารักขึ้นทุกปีทุกปีปีแรกก็อาจจะแบบ
อืม
ยัง
ยังเก๊กอยู่อ่ะพูดมา
<laughs> ไม่อยากจะ
พูดมาเลย
ไม่อยากจะพูด <laughs> ยังขรึมอยู่แต่ตอน
อืม
เออ
นี้ก็เริ่มน่ารักขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
อืม
เราทำยังไงให้เขาน่ารักขึ้นอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือ
เดี๋ยวกลับมาคึมแล้วฮะ
เออ
เออ
อยู่กับเด็กแหละเอา
เพราะว่า
โอ
จริงก็เคยบ้อกทุกคนแล้วว่าอยู่กับเด็กมันทำให้เราเด็กอายุน้อยลง
อืม หรือ เออ
ใช่
อยู่กับเด็ก
เออ
เด็กคนไหน
พอหนูก็อยู่กับเฮีย
หรือว่าคนข้างๆน่ารักไง
หนูอยู่กับเฮียหนูก็รู้สึกแก่ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็แลกกันไปได้ความเด็กให้ความแก่ไป
โต
ความโตความโตครับ
อืม
แต่ความน่ารักของคนข้างเพิ่มขึ้นด้วยไหมอะสิ
ความน่ารักหนูเหรอจริงๆมันยังอยู่ครับผมก็แซวเล่นแหละแต่มันมีความสวยแบบปนขึ้นมาด้วยเพราะว่าเขาผ่านงานมาเยอะแล้วก็เจอแบบ มาหลายแบบ stage อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเจอเพื่อนแบบ T-Pop หลายคนด้วยมันก็แบบมีความแบบโตขึ้นแต่งตัวสวยขึ้นแต่งหน้าสวยขึ้นอะไรเงี้ย แต่ไม่แต่งหน้าดีสุดแล้วจริงๆออกงานต้องแต่งหน้า
ถ้าหนูไม่แต่งหน้าหนูหล่อมากเลยนะ
อะไรที่ธรรมชาติ
เออ เขาเป็น
เอาละ
เขาเป็นเฮียนิวนะ
เอาละ
อันนี้จริงๆนะ <laughs> ถ้าไม่แต่งหน้าจะหล่อเลย
อยากเห็นหนูไว้หนวดไว้เคราเหมือนกัน
<laughs> ก็เคยเห็นแล้วไม่ใช่เหรอ
ยาวกว่านั้น
เพราะว่า
<laughs> น่ากลัวมาก
เพราะว่าล่าสุดเขาปล่อยเพลงมาชื่อจนนิรันดร์ถ้า
เออ
เออแบบความหมายของเพลงนี้พี่ซีว่ายังไงอะ
ความหมายของเพลงนี้หรอก็จนนิรันดร์
เอ้ย
ก็แบบว่าไม่รวยอ่ะจนไม่มีตังค์
ยังไม่
เดี๋ยวสิมันตีความหมายใหม่ที่จุนนิรันดร์นี่คือยังไง
ส่วนนิรันดร์เราก็เขาเรียกว่า ผมถ้ามองในมุมผมส่วนตัวเรารู้สึกว่าอะไรที่อยู่กับเรา
อ่า
แบบว่ามีความสุขคำว่านิรันดร์ผมตีไปว่ามันคือความสุขความนิรันดร์ก็คือความตลอดถ้าแปลง่ายตลอดไปตลอดกาลอะไรเงี้ยความสุขในแบบใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยก็เป็นนิรันดร์ก็คือหมายถึงว่าอยู่กันจนตายข้ามภพข้ามชาติอะไรเงี้ย
อ่
ตอนนี้
ใช่
า
มีความรู้สึกแบบนั้นไหมคะพี่ซี
ตอนนี้รู้สึกข้ามฟ้าครับผม
เก่ง เก่งนะ
อะไรนะ
โยงมาได้ไงอ่ะ
เออ
ไม่รู้มันขึ้นมาในหัวเมื่อกี้
เจ้าของเพลงบ้างเจ้าของเพลงบ้างทำไมใช้คำนี้
ก็อ๋อพี่แอมคิด <laughs> แต่ก็จริงๆแล้ว คอนเซปต์ก็คืออยากให้มันปิด อัลบั้มได้แบบ ขอบคุณครับปิดอัลบั้มเป็นซิงเกิลที่ 5 ได้แบบสวยงามเลยครับ แล้วก็คิดว่าคำว่าจนนิรันดร์เนี่ยก็เหมือนกับ
อืม
เป็นบทสรุปของอะไรหลาย ๆ อย่าง บทสรุปของความรักบทสรุปของความสัมพันธ์ ซึ่ง แต่ละความสัมพันธ์ก็คิดว่าทุกคนก็คงอยากให้มัน ถ้ามันดีทุกคนก็จะอยากให้มันคงอยู่ตลอดไปไปจนนิรันดร์ซึ่งก็คิดว่าคำว่าจนนิรันดร์สวยงามมากเลยครับพี่แอมเก่งมาก
อืม อันนี้เราคุยอะไรกับพี่แอมบ้างพี่แอมถึงคิดคอนเซ็ปต์นี้ขึ้นมานู่นนี่
ก็ อืม จริงๆแล้วก็วางไว้ว่าซิงเกิลที่ 5 เนี่ย ตอนนี้ด้วยหลังจากนี้จะมีเพลงจากข้ามฟ้ามาตามมาติดๆเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็อยากจะทำแบบซิงเกิล ปิดท้ายอัลบั้มคร่าวๆไปก่อน เพราะฉะนั้น ก็อยากให้ พี่แอม ช่วยคิดแบบว่าอะไรที่มันดูเป็นบทสรุปดูสามารถเอาซิงเกิลทั้ง
อ่า
1 2 3 4 มา แบบ
ขมวดรวม
ขมวดรวมกันไปในซิงเกิลเดียวซิงเกิลที่ 5 นี้
เป็น story
ใช่ MV อ๋อใช่ครับจัดเต็มมากเลย <laughs> แต่
อันนี้เรา request เลยไหมครับยังอยากได้อย่างดีแบบนี้
request ไหมผมอ่ะไม่ได้ request แต่ผมมา request นางเอก ใช่แล้วเพราะเราจะเป็นพระเอกเราก็ต้อง request นางเอกด้วยตัวเอง <laughs> เออเออเออ
คือน้องออมน้องออม
เอาสิ ใช่แล้วออมครับ
แต่นอกจากนางเอกเห็นว่าลงทุน production ใหญ่มากเหมือนกันนะคะคุณ
ใหญ่ครับจริงๆถึงแม้ว่าด้วยคิวผมกับคิวออมก็ยากเนาะเพราะฉะนั้นคิวที่ match มาได้ก็เป็นคิวที่ไม่เต็มวันด้วยเพราะออมก็มีงานต่อเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายก็อาจจะน้อยนิดนึงน้อยกว่าปกติหน่อยแต่ว่า production ก็คือเวอร์เหมือนเดิมเลยเจ็ดหลักเหมือนเดิมยังสวยงามเหมือนเดิม
อ๋อ
มันจริงๆแล้วคือจอ LED ครับจะบอกว่าเป็นจอ LED ที่ใหญ่แบบเนี่ยประมาณทั้งผนังนี่เลย
อืม
คือใหญ่มากสูงเท่านี้เลยครับ
เอาเวทีคอนเสิร์ตล่ะ
ประมาณนั้นเลยครับใหญ่มากแบบว่ามองขึ้นอย่างเงี้ย
วันหนึ่ง
<laughs> แต่ผมชอบนะ เกิดมาก็เพิ่งเคยถ่ายกับจอ LED ที่ใหญ่ขนาดนี้ครับ
เพราะมีคนเขาไปกระซิบบอกพี่ออฟหรือเปล่า
หืม
ให้แบบลงทุนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ <laughs> มาได้กระซิบเขาลงทุนอยู่แล้ว
เอ้า
เอา
นี่เขายังไม่ได้บอกเราไม่เจาะจงเลยว่าหมายถึงใครรู้หรอว่าหมายถึงตัวเอง
ตัว เออ
ก็เฮียเป็นเจ้าของค่าย ผู้เล่นฮะออกมาแล้วฮะ
อืมพี่ซีเห็น MV แล้วชอบไหมคะ
เห็น MV แล้วครับผมชอบไหมเราก็รู้สึกว่ามันมีความกลิ่นอายที่ความเป็นหนูด้วยตัวเนื้อเพลงเองแล้วก็ MV เองเนาะมันมีความจินตนาการแบบเพ้อฝันอะไรเงี้ยมันมีความสวยงามของ CG แล้วเรื่องเล่าอะไรเงี้ยมัน แต่จริงๆก็อยากเห็นแบบในมุมที่ อีกสไตล์หนึ่งของหนูเหมือนกันแบบว่าอยากเห็น MV ที่หนูเป็นแบบ real life อะไรเงี้ยมันก็คงดูแปลกใหม่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวก็มา
จ้างผมได้ฮะเป็นกำกับ
จ้าง
เป็นผู้กำกับ MV ต่อไป
จ้างด้วยอะไรคะจ้างด้วยอะไรค่าจ้างต้องจ่ายเป็นอะไรคะ
เงินครับผม เก็บตังค์ซื้อบ้านซื้อบ้านสู้หนู
ใครๆก็อยากได้เงิน <laughs> หนูก็อยากได้
เก็บตังค์ซื้อบ้านสู้หนู
อ่ะ ถามถึง
ช่วง
ไวรัล
เออช่วงสงกรานต์ช่วงสงกรานต์
วัน
เหมือนผมเห็นเขาบอกว่าเขาจะไม่ตอบแล้ว
อ่า
แต่ผมก็ไม่ได้ไล่ดูหมดแต่รู้สึกว่าวันนั้นที่เขาไปเพลงแล้วเหมือนผมอยู่ด้วยทุกงานเลย
อ่ะ
เอาไงครับมันเป็นไวรัลยังไง
ยังไงคะผู้ถูกกระทำกับภาพนั้นกับคลิปนั้นยังไงคะ
ก็เป็นเรื่องปกตินะหมายถึงว่ากอดหอมก็กอดหมายถึงว่าแค่ช่วงนั้นเป็น festival งานสงกรานต์อะไรเงี้ย หนูพูดอะไรไปบ้างเนี่ย
ไม่พูดคือเป็นเรื่องปกติ
หนูไม่พูดแล้ว ใช่ครับผมก็กอดหอมกันปกติ
โมโม โมเมนต์นั้นเป็นยังไงคะคือ
เอาหนูบอกว่ามันปกติเหรอพูดอันนี้คือพูดไม่ตรงกันเหรอ
ไม่รู้หนูไม่รู้
อ๋อ
คือหลายคนก็เลยแซวว่าแบบเอ้ยสงกรานต์จริงหรือเปล่าหรือว่าวาเลนไทน์
เห็นอยู่เห็นแซวเยอะมากเลยตั้งแต่วันที่13ไปก็ยังมีแซวอยู่เรื่อยๆฮะ
อืม
โมเมนต์นั้นยังไงเขาน่ารักมากเลยยังไง
ถ้าผมจำความได้เหมือนผมหอมเขาไปก่อนที่เขาจะหอมผมนะ
เข้าใจหนูหรือยัง
อ๋อ อ่ะพี่ซีมันเชื่อไม่ได้ไงมันไม่มีภาพประกอบขอภาพ
โอ้ย
เออ
ประกอบได้ไหม
ก็ ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องมีภาพประกอบไหมอ่ะ
เออ
มันก็เหมือนเล่น festival คนก็เยอะเงี้ยมันก็มี
เออ
มันก็มีเพื่อนถ่ายกันเองบ้างมีคนแอบถ่ายบ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ
เอาน้องนิววันนั้นหนูไม่ได้เล่าเรื่องนี้นะ
อะไรนะฮะ
จะ
วันนั้นหนูไม่ได้เล่าเรื่องนี้นะ
ผมไม่เล่าหรอก
เอ็นดูเขาหรอหมายถึงว่า ก็น่าจะเป็นความเอ็นดูและแกล้งด้วยอะไรเงี้ยผมสนุกด้วยเวลาผมโดนน้ำแล้วรู้สึกร่าเริงอะไรเงี้ย
รู้สึกร่าเริงด้วย
มันหนาวก็ต้องหาคนกอดอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่แค่กอดไง
แล้วอุ่นไหมอุ่นไหมคะ
เออ
อุ่นไหม หนาวมาเดินเขาตัวเปียก หนูจะพูดจริงเหรอ เอาเพิ่มหมดแล้ว
หนูเอาพูดแล้วก็นั่นแหละครับเขาจริงๆแล้วหนูไม่ได้เริ่ม
เออ
แล้วเขาเริ่มแล้วเขาไม่ได้เริ่มแค่ทีเดียวด้วย
อะไรเฮียก็จำไม่ได้
เดี๋ยวนะวันนั้นอ่ะเรายอมรับ
เฮียก็จำได้แต่ก็จำได้เหมือนกันว่าไม่ใช่ทีเดียว
หนูจำได้
<laughs> แต่ก็เฮียจะไปพูดไง
วันนั้นน่ะเรายอมรับว่าเราเป็นผู้กระทำนะแต่วันนี้คือเรารับบทผู้ถูกกระทำเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เขาเรียกว่าสมยอมครับผม เขาเรียกว่าถ้าแบบว่าคนโดนกระทำแปลว่าคนหนึงไม่สมยอมถ้าการไม่สมยอมคือการอย่างนี้หลบหลบหลบอย่างนี้
เฮียเลือกใช้คำ
เออ
เออ
เขาไม่หลบเลยเหรอ
แต่เขาทำท่ายังไงอ่ะเขา
เออ
ทำท่านั้นเออเขาทำท่า
เขาทำท่ายังไงเขาก็ไม่ทำท่าไงเขาบอกว่าจะหอมก็หอมเลยไม่ต้องขออะไรเงี้ย เพิ่งถามไปด้วย
ก็ปกติก็ไม่ต้องขออยู่แล้ว
เพิ่งถามไปไม่นานนี้ขอหอมหน่อยหอมเลยไม่ต้องขอไงเขาพูดเงี้ย
อืมก็จะหอมก็หอมมาขอทำไม
เออ เออเออ
เอาอย่างนี้คนอื่นที่มา
เนี่ย
เดินผ่านไปผ่านมาก็หอมได้เลยไม่ต้องขอ
ก็น่า คนอื่นก็ต้องขอ
อ่ะคนอื่นก็ต้องขอเหรอ
ก็ถ้าขอก็ไม่ให้ไง เออ
อ๋อ
ต่อไปนี้ไม่ต้องขอแล้วนะ
อ๋อ
แต่ถ้ามีคนขอก็แปลกสมมติแฟนไซน์เดินเข้ามาพี่ซีขอหอมแก้มหน่อย
เออ
NuNew จะตอบว่า
เดี๋ยวเผื่อมีใครมาแบบขอว่าเอ้ยพี่ซีขอหอมแก้มหน่อยไง
หนูต้องตอบอย่างนี้แน่นอนหนูก็แรงมากอะไรเงี้ย
ไม่หนูจะตอบว่ามาหอมหนูนี่
อ้า
เขาไม่ได้อยากบอกหอมหนูนะเขาอยากหอม
ยังไง
แรง
ใช่ใช่ใช่
ช็อตอ่ะ
เออNuNew อย่าเล่นกับระบบนะเดี๋ยวเป็นคุณถามจริงๆนะ
เอออย่าถามนะไปต่อไม่ถูก
เออ เมื่อกี้ถ่ายรูปก็เอารูปมาแซว
อืมก็คือเป็นสงกรานต์ที่หวานฉ่ำนะคะ
สนุกดีฮะสนุกเพราะว่าเราก็ชวนหนูออกมาอะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าหนูไม่ออกมาเพราะว่าปีนี้มีเพื่อนหลายกลุ่มแล้วก็หลายคนอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กๆดูมันดีก็ออกมาหลายคนก็เจอพวก
เออ
T-Pop คนอื่นด้วยแล้วก็จอยกันด้วยอย่างเงี้ยก็เลยรู้จักกันมากขึ้น
นี่ตอนเฮียชวนเป็นไงฮะตัดสินใจมาที่จะมาเล่นสงกรานต์
เขาไม่ได้ตอบเลยนะเขาคิดก่อนเพราะว่าปกติเขาแบบดูก่อนว่าไปไหนมีงานหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นก็จริงก็มีตารางงานอยู่ว่า มันสีแดงอยู่ <laughs> ว่ามีจริงไหมอะไรเงี้ยเออ
ปกติแบบผมอ่ะเมื่อก่อนไม่ได้เที่ยวเลยคือไม่เที่ยวสงกรานต์เลยครับปีที่แล้วก็ไปครั้งเดียวแล้วก็คิดว่าปีนี้ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วด้วยแต่ว่า อาจจะแบบเป็นเด็กติดบ้านไม่ใช่สายเที่ยวอะไร <laughs> อยู่ว่างก็ชอบอยู่บ้านครับ
เออ
<laughs> แล้วก็แต่รู้สึกว่า สงกรานต์มันก็มีปีละครั้งเนาะก็ออกไปวันหนึ่งก็ได้แหละใช่แล้วก็วันนั้นนะคนเพื่อนในค่ายไปเยอะมากก็เลยโอเคถ้าไปกันเยอะก็เดี๋ยวไปด้วยก็ได้
อ่าต่อ3
ใช่
วันเลยขอ3 วันเลย
สรุปปรากฏไปแล้วติดลม
<laughs>
<laughs> ออกไม่หยุดเลย
เออแต่ปีนี้ออกเยอะจริงออกเยอะจริง
แถมหนีเฮีย
เออ
แถมหนีเฮียไปเที่ยวเองด้วย
ไม่ได้หนีเขาก็ไปเที่ยวของเขาไม่ใช่เลย
ก่อนเขาบอกก่อนใช่ไหมคะ
ชวนอยู่ฮะเขาโทรมาชวนแต่ผม
อ่า
เออ
ไปกลุ่มหนึ่งแล้วไง
แล้วชุดเชิ้ตที่ออกมาเล่นนี่คือต้องแอปพูฟก่อนไหมคะ
ฮะพูดทำไมพูดจากผมเหรอ
ต้องแบบส่งให้เฮียแอปพูฟก่อนไหมว่าชุดนี้อะไรอย่างนี้
อ๋อไม่เป็นไรชุดไหนก็ได้ก็อย่างที่บอกแหละแต่งโป๊อะไรเฮียก็โป๊เท่านั้น แต่เหมือนเฮียโป๊กว่าทุกครั้งเลย
เห็น เฮียโป๊มานานแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันหนักเสื้อผ้าเวลาน้ำมันเปียกเสื้อหนูเฮียใส่เสื้อกล้าม
ไม่เกี่ยวกับหนูเลย
ก็รอเทศกาลต่อไป
วาเลนไทน์
เทศกาลอะไรฮะ
อุ้ย
วาเลนไทน์ผ่านมาแล้ว
คือทำเทศกาลเป็นวาเลนไทน์อะ
เป็นวาเลนไทน์
ไม่ว่าเทศกาลไหนสำหรับเธอคือวาเลนไทน์
อุ้ย
วันวิสาขะ เว้นไว้วันหนึ่งแล้วกัน วันวิสาขะ
เว้นไว้หน่อยครับเว้นหน่อย
แล้วก็คือเดี๋ยวซีรีส์จะ on แล้วด้วย
เออข้ามฟ้าเคียง
ใช่ครับผม
โอ้ยใช่แล้วครับซีรีส์จะ
เธอ
on แล้วก็เพลงก็ใกล้จะปล่อยแล้วด้วยอืม
อืม แต่เห็นทุ่มโปรโมทเยอะมากเลยนะข้ามฟ้าเคียงเธอ BTS ทั้งขบวนก็คือโอ้โห
เห็นยัง
โอ้อันนี้
อะไรเงี้ย
เห็นแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้
นี่แหละ อยากหาวันไป
ใช่
เก็บโปรเจกต์มาหาโปรเจกต์
แต่ว่าแบบช่วงนี้ยุ่งหนู ก็แบบคุยกับเฮียใน คุยกับเฮียว่า อยากจะไปเก็บโปรเจกต์จังหลายๆที่เพราะว่าแฟนๆแบบทำให้เยอะมาก
ใช่แล้วเพราะว่าแต่ละโปรเจกต์มันก็มันคนละวันนะเนาะ
อืม
เราต้องดูว่าเราจะ
ๆอืม
ว่างวันไหนเราเก็บวันไหน
ใช่แล้วราคาไม่ใช่น้อยๆด้วยครับแบบเจ็ดหลักอะไรเลยอย่างเงี้ยซึ่งก็แบบโห ทุกคนเต็มที่กับข้ามฟ้ามากๆเลยอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
ใช่ ใช่ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วก็แฟนๆอินเตอร์ที่ร่วมโปรโมทนะครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้ก็ยิ่งใหญ่จริงก็ตอนนี้ก็54คิวก็หนูใช่ไหมเมื่อวาน
อืม เมื่อวาน 53 54 นี่แหละ
53 54นี่แหละฮะก็ ฝากด้วยฮะก็ปล่อย trailer ไปที่เรียบร้อยแล้วที่ Mandee Channel นะครับผม ก็มันมากภาพสวยมากนักแสดงยิ่งใหญ่มากชุดก็ยิ่งใหญ่มากนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่ใครที่ได้ไปดูวันที่6ผมรู้สึกว่าทุกคนต้องชอบมากแน่
อืมแต่
อืม
ใช่
ว่าคือ on air เมื่อไหร่ที่ไหนยังไงคะ
on air วันที่ 3 พฤษภาคมนะครับผมทางช่องวัน 31 นะครับผมเวลา 3 ทุ่มครึ่งย้อนหลัง uncut ที่ iQIYI นะครับผมซึ่งบอกเลยว่า ถ้า ต้องเก็บใจดูแบบรอ uncut อะเพราะว่ามัน ช่องวันมันได้ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
อ่าอ่า
คือมันเกินชั่วโมงอะตอนนี้ก็อย่างกันเจ้าก็บอกว่าซีเรียสอยู่เหมือนกันว่าจะ
เอ๊ะไอซีนที่มันเกินชั่วโมงนี่มันเป็นซีนยังไง
ตัดยังไง มันเกินชั่วโมงทุก EP อะเอาจริงตอนเนี้ย
เออ
ใช่
มันก็แล้วแต่ EP แหละครับ <laughs>
เออ
ใช่รับรองสนุกแน่นอนครับผม
เรา EP บาง EP ช่วงที่เกินไปอาจจะแบบว่า
อืมแต่ว่ามาดูก่อนวัน
สนุก
26
26 ใช่ครับ
26ครับผม แล้วก็เจอกันวันนั้น
ตื่นเต้นมาก
จะยิ่งใหญ่แค่ไหนคะเนี่ย เพราะว่าเรื่องนี้เปิด
จริงๆผมเห็นไฟล์โปรเจกต์แล้วผมว่ายิ่งใหญ่นะ
เออยิ่งใหญ่มาก
เออ
มันคือแบบว่าเหมือน เอาไม่เอา spoil หนูไม่ตื่นเต้น
งานใช่ไหม
มันยิ่งใหญ่ งาน
ใช่งานอ่ะยิ่งใหญ่มากเลยเพราะฉะนั้นชุดทุกคนจะเบาไม่ได้
ถูกต้อง
เออ
ต้องมาเต็ม
เพราะฉะนั้นแฟนๆก็คือจะต้องแต่งตัวให้ตรง
แล้วก็รอเพลงเลยแต่ตอนนี้ฟังโจนิรันก่อน
ใช่ครับ เข้า
เอ
อ่าใช่ฟังโจนิรันก่อน
โจนิรันไม่ได้อยู่ในซีรีส์นะทุกคน
ขอชุดไกด์หน่อยได้ไหมคะชุดไกด์ของประชาชน
<laughs> บอกไว้
ชุดเหรอครับ
อะไร
อยากให้แฟนๆแต่งตัวแบบไหนมาลูกวันที่
ชาวเอมิลีทั้งหลาย
แม่หนูหาเสื้อผ้าแล้วนี่
ใช่
ชุดอะไรที่นั่งแล้วก็มันกินพื้นที่คนด้านข้างอะฮะ เอาว่าไว้ก่อน
ตอนนี้มาหนูน่าจะสามที่หนึ่งสองสามนี่เลย
ม้าบอกใหญ่กว่านั้นนะ
สูงแล้วสีอ่ะมองจากตรงนู้นยังเห็นเลย สีแดงแป๊ดมาเลย
พ่อม้ากับป๊า
แต่แม่หนูจะไม่เปลี่ยนละอันนี้เลย mark เลย
พ่อม้ากับป๊านิว
ไม่เปลี่ยนจริงชอบก็นี่แหละจองแล้ว
ไม่เปลี่ยนเลย จองแล้ว
บอกว่าพอป๊ากับมานุนิวไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักงานนะ
ป้าอาจจะไม่ค่อยครับแต่ว่าคนที่จัดเต็มนั่นแหละมาตลอดเลยครับ
อืม
เออเดี๋ยวรอดูเลย
มาม้าบอกสามตัว
ก็ฝากพี่
พอนะ
พี่พี่สื่อด้วยนะครับผม
<laughs> สาม
แต่งตัวจัดเต็มได้เลยนะฮะทุกคน วันนั้นคือจะเปิดประเทศเอมิลีอย่างเป็นทางการ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช่ ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยที่มาทำสื่อให้เราแล้วก็ข้ามฟ้าด้วยครับผมวันนั้นรับรองว่าเชื่อว่าสนุกทุกคน อาจจะแบบ deep ๆนิดนึงเพราะมันต้นๆ แต่สนุกสนุกสนุกครับ
อืมยิบยิบคืออะไร
ดิฟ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 อ่าดิฟอ่า
เออ
เราคุยกันสองคนเนี่ย
ดิฟดิฟไงมันดิฟ
อ๋อ dip
ดี
dip เป็นแบบ dip
อ่ะดิฟรถ
จิ้มแบบ dip dip หรือ
อ่าดิฟ
drip ไม่รู้
หิวแหละหิวแหละ
DWP
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหนื่อยกันไหม
Welcome to Star Society.